ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เมนูวันนี้จะมาทำอกไก่ หมักกระเทียมแล้วก็หมักกระชายเนาะกระเทียมกับกระชาย มาเปลี่ยนรสชาติกันดูครับ ช่วงนี้จะเน้น เมนูที่เป็นกระชายนะครับ ก็ลองดูครับ ก็จะเอาอกไก่หั่นบางๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เอากระเทียมไปโขลก เอากระเทียม โขลกกับกระชายใส่กระชายนิดนึง แล้วก็เม็ดพริกไทยดำนะครับ แล้วก็ใส่ ซอสฝาเขียว แล้วก็ ปิดฝาไว้ มันจะได้นุ่ม สักครู่หนึ่ง กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมหอม โอเคถ้าหั่นบางมันจะสุกง่ายนะครับ กลิ่นหอมมากครับ ปิดฝา มันจะได้นุ่มเรียบร้อยแล้วครับ อกไก่ สเต็กอกไก่ กระชายขาว ถ้าคนต้องการลดน้ำหนักก็ ประมาณนี้ครับไม่ต้องทานคาร์โบไฮเดรตแล้วไม่ต้องทานแป้งแล้วนะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ